อยากจะเป็นนักขายแต่ไม่รู้ว่าจะขายลูกค้ายังไงอะค่ะ ขายยังไงให้ลูกค้าเนี่ยเขาเชื่อใจเราอะค่ะ เราเรียนรู้วิธีการในคลาสเลยนะคะ แล้วก็มีการทดสอบการทำจริงด้วยค่ะ ก็คือนำไปใช้ได้แน่นอนไม่ผิดหวังเลยที่เลือกเรียนคลาสนี้นะคะ
ได้เทคนิคดีๆ หลายข้อเลยค่ะ ทั้งในเรื่องของการปิดการขายนะคะ การนำเสนอนะคะ ในเรื่องของการรับฟัง อันนี้ดีมากเลยค่ะ
เพิ่มความมั่นใจในการพูดคุยกับลูกค้าสร้างยอดขายได้มากขึ้นค่ะ
มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยตรงนี้เราก็ยังไม่รู้ ตรงนั้นเราก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้
พอมาในคลาสนี้นะคะ เหมือนมีคนมายื่นร่มให้นะคะ
เรามาในนี้แล้วแล้วก็คือเพื่อนพี่น้องกัน
สองวันนี้แพทได้เรียนรู้ได้เห็นรู้จัก selling ได้รู้จักการสื่อสารทุกๆอย่างจากโค้ชทุกๆท่าน อันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากแล้วก็เพื่อนที่อยู่ในคลาสนี้ทุกๆคนด้วยค่ะน่ารักมาก
มาเข้าคลาสนี้แล้วรู้สึกว่าเราเหมือนเหมือนได้เทคนิคดีๆ เหมือนได้ทางลัด
เนี่ยเหมือนกับเป็นการปลดล็อกตัวเองในบางส่วน อะไรที่เราไม่กล้าก็กล้า
ได้ออกมา present แบบที่ไม่เคยทำอะค่ะ เพื่อนๆที่ที่ไม่เคยรู้จักกันก็คือคอย cheer up ทำให้มั่นใจแล้วก็กล้ามากขึ้น
เหมือนอะไรที่เราไม่รู้อะค่ะ เราก็ได้รู้ไม่มีถูกไม่มีผิด
แต่พอเมื่อเราได้เข้ามาเรียนเรามารับความรู้ใหม่ๆ เราก็จะได้กลายเป็น the best version
เท่าเท่าที่ผมอยู่สองวันนี้ผมว่าผมได้อะไรเยอะ อะไรที่ไม่เคยก็ก็น่าจะได้เคยนะครับ อะไรที่ไม่เคยทำน่าจะได้เคยทำและคิดว่าน่าจะประสบความสำเร็จ ขอให้ทุกๆท่านประสบความสำเร็จ ขอบคุณโค้ชครับ